สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by พิญญาค่ะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านไพ่ยานโลกในวันนี้ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ก็รับไปแต่พลังบุญพลังบวกนะคะเพื่อนๆนะ ขอพลังบุญพลังบวกนี้สถิตอยู่กับเพื่อนๆเช่นกันสถิตกับทุกท่านเลยค่ะ ทุกๆพลังงานนะ ขอให้เป็นคุณงามความดีทานศีลภาวนาที่ปฏิบัติร่วมกันมาแต่หนไหนนะคะ ก็พลังงานที่เพื่อนๆได้รับ จากเราขอให้มากกว่าเราร้อยพันเท่าหมื่นแสนล้านทวีค่ะเพื่อนๆ โอ้ ท่านให้ ท่านให้ท่านให้ค่ะสาธุค่ะ ยิ้มเลยอ่ะนะเพื่อนๆโอ้ขออนุญาตขอบพระคุณท่านขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ ก็บอกเลยว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นเทพผู้เป็นใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะท่านเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ค่ะแล้วก็เป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะชาวจีนเรียกท่านว่าไห่สิงเอี้ยค่ะนะคะเพื่อนๆ โอ้ครูบาอาจารย์ก็ออกมา คิดอะไรอยู่ตอนนี้ทำได้เลยจะผ่านไปทุกเรื่องราวได้อย่างแน่นอนแล้วฉับพลันรวดเร็วโอ้โหสอดคล้องกับ ดูสิคะสะพานบุญสอดคล้องกับปิดทองหลังพระมาสักครู่เลยสอดคล้องกับไพ่ขลังเลยเดี๋ยววันนี้เราต้องเอา3คลิปนี้ลงให้ได้พร้อมๆกัน ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ค่ะว่า <laughs> การที่ ทำงานอิสระแล้วก็ เรียกว่า ไม่ได้มีอะไรนะเราก็ไม่ได้ขายของเราก็ไม่ได้ดูดวงไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้เติบโตขนาดว่าจะมีรายได้จากโฆษณาเยอะแยะมากมายในทุกๆเดือนนะคะ ก็ณตอนนี้ด้วยความสัตย์จริงเลยยังไม่มีสักบาทสักสตางค์เลยนะคะที่ได้จาก YouTube ได้จากอะไรทั้งสิ้นก็คือเขาเหมือนรวบรวมอะค่ะครบเมื่อไหร่เขาก็จะให้อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะไม่เป็นไรเลยค่ะนะคะแต่ที่จะบอกว่ามันไม่ง่ายที่จะพาตัวเองนะ ก้าวข้ามขออนุญาตขยับนะคะ ก้าวข้ามแล้วพาตัวเองอะมานั่งตรงนี้ <laughs> มันก็มีอะไรหลากหลายอารมณ์นะอารมณ์แบบ มีนู่นมีนั่นมีนี่ใช่ไหมคะแต่ก็ เมื่อพาตัวเองเข้ามาแล้วก็หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ที่จะให้เนาะ ต้องเรียนเพื่อนๆอย่างนี้ค่ะ